สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านเอิร์ลคอร์ตนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านนะคะ มากินไก่กันนะคะท่านผู้ชมก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินดูบริเวณนี้ก่อนนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็ร้านขายของต่างๆนะคะท่านผู้ชมสัญชาติฟิลิปปินส์ค่ะ คนปีนอยนะคะ ย่านนี้เนี่ยถือว่าเป็นย่านที่คนฟิลิปปินส์นะคะทำมาค้าขายหากินกันอยู่เยอะ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นย่านหมอนวดไทยคนไทยนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตไทยอย่างร้านเจ๊หมวยที่ขึ้นชื่อก็มีอยู่ที่นี่นะคะ ตัดผมทำเล็บคนไทยก็หากินกันอยู่ที่ย่านเอิร์ลคอร์ตเยอะนะคะ ทั้งนวดจริงนวดไม่จริงปะปนกันไปนะคะ วันนี้เทปนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ชมสารคดีของคุณกรุณาบัวคำศรีเกี่ยวกับเรื่องของอาหารขยะเมนูปักปักนะคะ ที่ทำมาจาก อาหารเหลือนะคะ จากภัตตาคารชื่อดังร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดชื่อดังแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็น ร้านขายไก่ทอดนะคะ สัญชาติฟิลิปปินส์แบรนด์ดังหรือว่าที่เรียกว่าที่เรารู้จักกันว่า Jollibee นะคะท่านผู้ชมแล้วย่านนี้เนี่ยเขามีร้านไก่ทอดของฟิลิปปินส์ชื่อดัง Jollibee ดังนั้นวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมค่ะเราจะไม่ได้พาทุกท่านมากินปักปักนะคะ แต่ว่าเราจะมากินไก่ Jollibee ที่ขึ้นชื่อกันนะคะ ปัจจุบันเนี่ย Jollibee ในอังกฤษเนี่ยเปิดขึ้นแล้วทั้งหมดประมาณ 6 สาขานะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะตามติดติดกันอีก 2 สาขา นั่นก็คือสาขาที่ Reading กับสาขาที่ Cardiff นะคะ ประเทศเวลส์ท่านผู้ชมนะคะ ไก่นี้เนี่ยคนแน่นมาก ร้านนี้คนแน่นมาก เพราะว่าคนฟิลิปปินส์ก็อาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะทั่วไปในอังกฤษแล้วปกติคนฟิลิปปินส์ก็จะทำงานเป็น พยาบาลกันค่อนข้างเยอะนะคะ อาชีพพยาบาลในอังกฤษก็จะเป็นพยาบาลฟิลิปปินส์หรือไม่ก็จะเป็นคนเลี้ยงเด็กดูแลเด็กฟิลิปปินส์ก็ว่ากันไปนะคะ ฟิลิปปินส์ก็คือเพื่อนเพื่อนกันนะคะในแถบเอเชียบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราจะกินไก่พร้อมๆกันตามดิฉันมาค่ะ
510.
Pardon? Here, please.
Can I have a chicken tender? หลังจากที่เราสั่งอาหารกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะทีนี้เราก็ต้องออกมายืนนะคะ รออาหารตามคิวที่เขาเรียกนะคะท่านผู้ชมนะที่เห็นอยู่ก็ นะ คนรอคิวกันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็รู้สึกว่าพนักงานนะคะ ก็จะเป็นคนฟิลิปปินส์ทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ค่ะ แล้วก็เมนูนะคะ ราคาก็ตามแต่นะคะท่านผู้ชม ก็ถือกับว่าไม่ได้แพงอะนะคะ ถ้าเทียบกับ KFC แล้วก็จะประมาณนั้นพอๆกันนะคะ นี่เดี๋ยวก็จะมาแล้วค่ะนะคะฉันสั่งน้ำสับปะรดไปด้วยค่ะแล้วก็เป็นไก่นะคะ กับมันฝรั่งทอดนะคะ เป็นเมนูเล็กๆนะคะสำหรับทานคนเดียวเพื่อลองทานดูนะคะ เขาก็จะมีน้ำจิ้มให้เลือกด้วยนะคะฉันก็เลือกเป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ น้ำจิ้มหวานเผ็ด นะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคะ ตอนที่ได้ นี่คือการจัดร้านก็เหมือนประมาณ KFC เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไม่มีความแตกต่างประเภท KFC McDonald's ประมาณนั้นเลยค่ะ การจัดร้านของเขานะคะ อ่ะ Thank you very much.
Thank you.
ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ก็จะมีน้ำสับปะรดนะคะด้วย แล้วก็ให้ ช้อนพลาสติกส้อมพลาสติกมา ซึ่งเขาแพ็คเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนไก่เนี่ยก็ชำสั่งทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ นี่ค่ะ กล่องก็ถือว่าโอเคนะคะ เป็นการดีไซน์นะคะ ตัวการ์ตูนตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาเนี่ยนะคะ Jollibee นะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะท่านผู้ชมค่ะ น้ำสับปะรดค่ะ น้ำสับปะรดนี่สีค่อนข้างแปลกๆนะคะ เดี๋ยวต้องลองชิมกันดูนะคะเปิดไก่ก่อนนะ3ชิ้นค่ะ ชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ว่าคือพอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยคือความมันของน้ำมันเนี่ยจะน้อยกว่าไก่ KFC นะคะจิ้มจ้า นะเดี๋ยวดูเยิ้มไหมจ้าเยิ้มไหมจ้า น้ำน้ำน้ำ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ค่ะ น้ำจิ้มไก่เนี่ยนะคะ รสชาติเหมือนกับน้ำจิ้มไก่บ้านเราอะนะคะ มีความหวานแล้วก็ ถามว่าเผ็ดไหมไม่เผ็ดค่ะนะคะ หวานแล้วก็นิดๆเผ็ดนิดๆอร่อยค่ะเห็นไหมคะ เนื้อไก่นี่คือเป็นเนื้อไก่ที่ค่อนข้างแน่นนะคะ เป็นเนื้อช่วงอก อร่อยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูดิคะ ดูดิ จุ่มอีกจุ่มจุ่มน้ำจุ่มเนี่ย ฟินมากแม่ คือฉันชอบอ่ะคือตรงความที่มันไม่ อมน้ำมันนะคะเพื่อนๆคือมันกินได้แล้วมันอร่อยแล้วที่สำคัญคือไม่เค็มนะคะ กัดเข้าไปทีคือแน่นมากนะ จุ่มอีกค่ะคือน้ำจิ้มเนี่ยรสชาติคือใช้ได้เลยเพื่อนๆขานะคะดูดิดูดิดูความกรอบดินะคะของการทอดเนี่ย คือไม่แปลกเลยว่าทำไมถึงชื่อดังนะคะร้านนี้ Jollibee นี่ แล้วก็มีการปรุงด้วยนะคะพริกไทยนะคะแล้วก็เกลืออย่างพอเหมาะพอควรนะคะเพราะว่าบางทีเราไปกิน KFC อย่างเนี้ย มันจะมันเยิ้มแล้วก็เค็มจัดหรือไม่ก็พริกไทยเกินนะคะส่วนมันฝรั่งเนี่ยเพื่อนๆขาก็เห็นไหมคะว่าจะมีความเป็นสีไข่นวลนะคะ รสชาติอร่อยค่ะไม่อมน้ำมันอีกเช่นเดิมนะคะท่านผู้ชมค่ะกินเข้าไปนี่คือมีความเป็นมันฝรั่งสดนะคะ อร่อยมากค่ะคือกินได้ไม่เบื่อคือสามารถกินได้ เยอะๆกินได้แน่นๆเลยอะนะคะท่านผู้ชมนะ คือเขาจะให้เลือกได้นะคะว่าจะเลือก กินคู่กับข้าวสวยหรือว่ากินคู่กับมันฝรั่งแต่ว่าแชมเลือกสั่งนะคะกินคู่กับมันฝรั่งเพราะว่า เราอยากได้ ชิมนะคะแบบเปรียบเทียบกันกับ KFC นะคะเพื่อนๆค่ะ นะเปรียบเทียบ KFC เปรียบเทียบ McDonald's ฉันถือว่า Jollibee นี่คือโอเคเลยนะเพื่อนๆคือดีเลยแหละนะอร่อยคือเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดเป็นไก่ทอดฟาสต์ฟู้ดที่จัดว่าใช้ได้เลยดีกว่าพวกร้านแขกทั่วไปนะคะ KCF หรือว่า KFF อะไรที่นะคะมีขายทั่วไปในอังกฤษนะคะพวกร้านแขกที่ทำเลียนแบบ KFC ดังนั้นของ Jollibee เนี่ยยืนนะคะยืนหนึ่งกว่าพวกร้านพวกนั้นนะคะเพื่อนๆนี่ มาถึงที่นี่เราก็ต้องชิมให้ FC ได้ดูได้เห็นกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ จิ้มอีกค่ะนี่ เทเลยค่ะ ต้องเทจ้ากินแบบนี้ได้ใจมากกว่านะคะ อร่อยมากแม่ คืออร่อยอ่ะคือบอกว่ามัน คะแนนความอร่อยเนี่ยนะคะแชมให้จาก เต็ม10นะแชมให้อยู่ที่ประมาณ9ไปเลยนะคะสำหรับความอร่อยของไก่ทอดฟาสต์ฟู้ดนะคะให้อยู่ที่9ไปเลยนะ ท่านผู้ชม คือโอเคได้อยู่นะคะแต่ว่าความเป็นโลโก้เนี่ยรู้สึกว่าไม่มีความลงทุนเลยนะคะโลโก้นี่ดูค่อนข้าง cheap นะคะแบรนด์ของโลโก้เขาเนี่ยนะด้วยสัญลักษณ์แล้วก็การใช้ตัวอักษรเนี่ยนะดู ธรรมดาธรรมดาไปนะคะไม่มีลูกเล่นอะไรมากมายอ่ะแต่ว่ารสชาติก็คืออร่อยมากค่ะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมาชิมน้ำสับปะรดกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหาหลอดก่อน เจอแล้วหลอดนะคะ อ่ะ อุ๊บ หลอดที่นี่เขาเปลี่ยนเป็นใช้หลอดกระดาษหมดแล้วนะคะ ขอนึกก่อนนะเหมือนอะไรโอ๊ย เป็นน้ำสับปะรดที่ปะแล่มปะแล่มมากนะคะ มีความเป็นสับปะรดอยู่ 25% นะคะที่เหลือเขาก็ผสมน้ำนะคะหรือว่าอาจจะเป็นสับปะรดที่ไม่มีรสชาติหวานนะคะเพราะว่าความหวานธรรมชาติของสับปะรดลดน้อยลงไปนะคะ ที่แน่ๆเนี่ยก็คือมีความเป็นสับปะรดแท้แล้วก็อาจจะผสมน้ำเปล่านะคะเพื่อเจือจาง นะคะทำให้ หวานน้อยก็ดีค่ะอร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบทานน้ำผลไม้นะคะยังถือว่ายังไม่ผ่านนะคะราคาแก้วนี้อยู่ที่ประมาณ1ปอนด์นะคะหรือว่าประมาณ40บาทนิดๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวทานให้หมดค่ะมันฝรั่งนะคะ ไปเสร็จนะคะเมนูนี้หมดไปอยู่ที่ประมาณ6ปอนด์ก็อีก60เพนนีนะคะประมาณราวๆนั้นนะคะไม่เกินกว่านั้นก็ประมาณ200กว่าบาทค่ะเพื่อนๆค่ะไก่3ชิ้นนะคะแล้วก็มันฝรั่งทอด เห็นไหมน่ากินไหมเอ่ยมัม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  อร่อยมากฟินมากแม่